CFO ควรมีทักษะอะไรบ้างคะในยุคปัจจุบันที่มีปัจจัยหลายอย่างมาก
สิ่งหนึ่งที่ควรมีก็คือ1คือ integrity ก่อนเรื่องความซื่อสัตย์แล้วก็รวมถึงในแง่ของต้องรอบรู้นั่นหมายถึงว่าต้องไม่ปิดลับข่าวสารและรวมถึงในกรณีของที่ต้องเปิดตัวเองเพราะว่าถ้าเรายังยืนอยู่กับที่เนี่ยสรุปแล้วเราไปไหนไม่ได้เราตาย
ในทักษะหลักๆของ CFO เองอะค่ะเราควรจะต้องมีทักษะในการทำความเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงต้องวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็ผลกระทบเราจะต้องมองถึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะส่งเป็นปัจจัยบวกนะคะหรือว่าปัจจัยลบที่กระทบต่อภาพทางการเงินของทางองค์กรนะคะเพื่อจะได้มาวางแผนในเชิงกลยุทธ์ถัดไป
CFO หลักๆ ก็ต้องมีทั้ง soft skill hard skill แหละ ข่าวสาร factor ปัจจัยต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอามาพิจารณาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับบริษัทเรายังไง กระทบกับงบการเงินเรายังไง อันนี้เป็นสิ่งที่ AI ก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่ง CFO เองเนี่ยก็ต้องช่วยพิจารณาปัจจัยพวกนี้เข้ามาด้วย วิเคราะห์ แล้วก็คาดการณ์ผลกระทบ แล้วก็ปรับตัว